แก้วเอ๋ย แม่แก้วตา คืนนี้เสียท่า จะว่าอย่างไร แก้วเอ๋ยแม่แก้วตาคืนนี้เสียท่า จะว่าอย่างไร ก้มหน้า น้ำตาหลั่งไหล เสียใจ ไม่ไหวพะวง
แก้วเอ้ยแก้วตาคืนนี้เสียตาจะว่าอย่างไรก้มหน้าน้ำตาหลั่งไหลก้มหน้าน้ำตาหลั่งไหลเสียใจไม่ไหวพะวง
สุขจริงแม่กิ่งทองแม่ทองมีคู่ครองเราหรือยัง สุขจริงแม่กิ่งทองแม่ทองมีคู่ครองเราหรือยังหากน้องนี้ยังไม่มีที่หวังพี่นี้ก็ยังยังคอยตัวเจ้ากลางคืนนอนฝันกลางวันนอนเฝ้ากลางคืนนอนฝันกลางวันนอนเฝ้าไม่เห็นนะเจ้าและกินข้าวไม่ลง
แก้วตาคืนนี้เสียตาจะว่าอย่างไรแก้วเอ้ยแก้วตาคืนนี้เสียตาจะว่าอย่างไร
ยังไม่ลงทางเปล่า
หน้าน้ำตา
ความรักนางเอกลำตัด
หน้าน้ำตาหลั่งไหลเสียใจไม่ไหวก็วงแก้วเอ้ยแก้วตาคืนนี้เสียตาจะว่าอย่างไรแก้วเอ้ยแก้วตาคืนนี้เสียตาจะว่าอย่างไร หน้าน้ำตาหลั่งไหลก้มหน้าน้ำตาหลั่งไหลเสียใจไม่ไหวก็วง
แก้วเอ๋ยแม่แก้วตา คืนนี้พี่มาถึงองค์ประชาน แก้วเอ๋ยแม่แก้วตา คืนนี้พี่มา ถึงองค์ประชาน ต่างฝ่ายเราก็มาว่ากันประชันประชันประชันชิงชัยถ้าหากมาแย่มาแพ้พี่ไป ยายแก่มาแย่มาแพ้พี่ไปพาข้านอนหงายจะตะตายจะหลังโก้ ไปกันไว้ก่อนถ้าวันนี้เล่นดึกนะเลิกดึกเลย
เอ้ยแก้วตาคืนนี้เสียตาจะว่าอย่างไร หน้าน้ำตาหลั่งไหล
หน้าตาหลังลาย
เสียใจไม่ไหวก็วงแก้วแก้วตาคืนนี้เสียตาจะว่าอย่างไร คืนนี้เสียตาจะว่าอย่างไรหน้าน้ำตาหลั่งไหล หน้าน้ำตาหลั่งไหลเสียใจไม่ไหวก็
ใส่ เสื้อแพร ที่แลแลแล ยิ่งแลยิ่งเพลิน สวยจริงแม่คุณจ๋า ผัดหน้าผัดตา สง่าเรือเกิ
ใส่เสื้อแพรแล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  สวยจริงแม่คุณจ๋า สวยจริงแม่คุณจ๋าปันตาปันตาตา ใส่เสื้อแพรแลแลแล ใส่เสื้อแพรแลแลแล สวยจริงแม่คุณจ๋า สวยจริงแม่คุณจ๋าปันตาปันตาตา
เอ่ยคืนนี้ก็นับว่ามีฉลกพอทุกหายคลายโศกก็มีโชคมาบังเอิญละหมอทำนายทายดูว่าจะได้คู่ปรึกษา นี่มันจะจริงเหมือนหมอว่า หรือแม่มหาจำเริญนะจะลองเฮ้ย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 วางสิ โอ้โหดูดิผมอุตส่าห์จะเกี้ยวนะ มันอะไรกันไม่รู้ใครตดนะครับไปสักคนสิเออเถียงกันอยู่นั่นเลย นี่มันจะจริงเหมือนหมอว่าหรือแม่มหาจำเริญนะจะลองดูคู่รักขอถามทักดูที ขอโทษเถิดนารีอย่าหาว่าพี่ร่วงเกินละน้องอยู่คนเดียวเปรียบเปล่านี่เธอเป็นสาวหรืออยู่สองขอให้ เฮ้ยอะไรถามว่าอยู่คนเดียวว่าอยู่ห้าเลยเหรอ อ๋อหมายความว่าอยู่ด้วยกันห้าคนอ๋ออยู่ด้วยกันยังเป็นสาวอย่างนี้เวลาจะมีผัวก็ใช้ผัวคนเดียวกันเลยสิ เอ้าเห็นว่าอยู่ด้วยกันอ๋อก็แบบแบ่งปันกันได้ไง มันอยู่ไม่ต้องแยกอยู่ด้วยกันเลยแล้วอยู่คนเดียวเปรียบเปล่านี่เธอเป็นสาวหรืออยู่สองขอให้แม่ตอบมาสิน้องอย่ามองมองแล้วทำเบอร์ละก็สมบูรณ์จริงแจ่มจันทร์หล่อนอ้วนเสียมันแทบจุกหน้าอกกระโปงเป็นกระปุกคล้ายๆกับลูกแอปเปิ้ลโอ้โหนี่แอปเปิ้ลนี่ของนางเอกสามคนอย่างแม่ทวีแม่แอปเปิ้ลแล้วดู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 ชุดแดงอ่ะโอ้โหดูหน้าอกอย่างแตงโม โอ้โหใหญ่ว่ะ อินตลาไส้กันล้ม โอ้โหดูแม่วาลีหน้าอกสวยอย่างกับมะละกอให้ สมบูรณ์ แขกดำเหรอเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แขกดำก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้พันธุ์ อะไรนะ ไม่ใช่ไอ้พัน สี่ห้าหกจกยัดไส้อะไรนั่นข้างหลัง สมบูรณ์จริงแจ่มจันทร์หล่อนอ้วนเสียมันแทบจุกหน้าอกตะโปเป็นกระ ปุกคล้ายๆกับลูกแอปเปิล หญิงอย่างนี้สิหายากปราศจากเชื้อโรคหน้าผากก็ลูนพูนโลกไม่ผิดกับโคกที่สูงเนินนะนารีใดไม่แดงงามไม่แมนเหมือนอมวยรูปร่างก็สำรวยดูช่างไม่คุยไม่เขินถ้าได้มวยเป็นหนูเอามาเป็นคู่เคียงไหล จะไปไหนมาไหน พี่จะไม่ให้น้องเดินนะยามปวดหัวมัวตา พี่จะอุตส่าห์รู้คำพี่จะขยี้ขยำแต่คลำคลำไปให้มันเพลินนะไม่ต้องอุทธรร้อนใจ หิวเมื่อไรให้เมื่อนั้นไม่ต้องเรียกไม่ต้องขานไม่ต้องวางไม่ต้องเชิญนะพี่จะพนอคลอเคลียอยู่กับไม่เดียรอยช้างจะอิงแอแนบข้างจะไม่ห่างไม่เห่อจะให้อยู่สุขทุกเวลา ทั้งข้าวปลาจะไม่ให้หุงจะให้น้องนอนแต่ในมุงให้แหวกถุงเวรับเงิน
ใส่เสื้อแพ้แพ้แพ้
สนใจป่ะ ไม่เอาเหรองานเบาๆเลย
ใส่เสื้อแพ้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  สวยจริงแม่คุณตา สวยจริงแม่คุณตาปันตาปันตาตาลูกเอิญใส่เสื้อแพ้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  ใส่เสื้อแพ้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  สวยจริงแม่คุณตาสวยจริงแม่คุณตาปันตาปันตา
น้องจะชอบหรือไม่ชอบโอ้โห พ่อดูดิผมอุตส่าห์ร้องจีบคอแทบแตกมันสายหน้ากันที่อะไรถามชอบมันบอกไม่ชอบเออไม่ชอบตอนนี้ไม่เป็นไรเออ รุ่นรุ่นหมดเรื่องแล้วไม่ต้องไปชอบ อ่ะไม่ชอบใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่ชอบตอนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลยลำตัดแล้วขากลับใครหลับจะล้วง ล้วงขโมยตังค่าตัวไงคิดมากน้องจะชอบหรือไม่ชอบก็เชิญแม่ตอบมาด้วยปากเสียแรงที่บุกบันบากตัวความรักของพี่จะเจอ น้องก็ปลาเคยสุ่มไอพี่ก็หนุ่มเคยสาวจงรับรักที่ไว้สักคราวเสียแรงที่กล่าวคำเกิดอย่าทำเอียงทำอายไปเลยแม่ใบบัวบกหรือต้องใจยังไม่ตกทำให้หัวอกสะทกสะเทือนนะที่ปลูกสมัครรักไทยที่ตอนฮาวายสายเครื่องทั้งใหญ่ยาวเอาเรื่องไม่ผิดกับเครื่องเชฟเฟอร์แต่แปลกใจอีกนิดจึงยืนคิดก็ชงนจะมองล่างมองบนทำไมยียนยับเยินทั้งยืนอยู่ดูพิลึก ผมเองก็นึกแปลกใจ กลัวจะสู้กับเขาไม่ไหว เพราะตูเธอใหญ่กันเหลือเกิ
ฉันนาใส่เสื้อแพ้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 
น ดูสิ แม่ชูรักขาลำตัดผู้หญิงกำลังจะ
ใส่เสื้อแพรแลแลแล สวยจริงนะคุณจ๋า สวยจริงนะคุณจ๋าผันหน้าผันตาสง่าเหลือเกินใส่เสื้อแพรแลแลแล ใส่เสื้อแพรแลแลแล สวยจริงนะคุณจ๋าสวยจริงนะคุณจ๋าผันหน้าผันตาสง่าเหลือเกิน